สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พามาเก็บกระเทียมป่าอีก งามคักงามแน่กว่าละสะออน อวบคักกว่าทุกครั้งที่ข่อยไปเจอมึงดูมึงดู มีแต่ต้นอวบๆขาวๆ เนี่ยข่อยสิเก็บมาเฮ็ดส้มผัก เพราะว่าเที่ยวที่แล้วข่อยเอามาเฮ็ดส้มผักแซ่บแซ่บจ้ะ นี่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 อันนี้หอยกิน อันนี้หอยกิน นี่ หอยคือศัตรูตัวร้ายของกระเทียมป่าจ้ะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปเก็บมากินได้ เพราะว่าหอยมันก็ชอบ แต่ว่าหอยมันกินบ่หมดดอก เพราะว่ามันหลายคักหลายแน่ เบิ่งงามคักอีหลีโอ้โหข่อยถอนเอาถอนเอา นี่เห็นบ่ โอ้ยข่อยสละสะออนสะออน อันนี้ข่อยตัด อันตัดปลายมันบ่หมด เออ ดึงเอา ใส่แห้งดึงนิดหลายเติบ แห้งหลายเติบ เกือบล้มโอ้ยพี่น้องเอ้ยข่อยละสะอ่อนคักสะอ่อนแน่เบิ่งดู หนึ่งบ่ต้องย้านดอกเด้อว่ามันสิหมด เพราะว่ามันเป็น มันเป็นทางภูเขา แล้วก็กระเทียมป่านี่หมดยากอยู่ เพราะว่ามันสิมีหัว หัวที่ฝังดินอยู่ข้างในอ่ะ ปีหน้ามันก็ขึ้นต่อไป และที่สำคัญคือ ไอ้เม็ดมัน เม็ดที่มันออกจากดอก มันก็หล่นลงดิน แล้วมันก็เกิดใหม่อีกพี่น้องเบิ่งดู เจ้าสะออนนำข่อยบ่เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู โอ้ย งามคักงามแน่ ต้นอวบอวบขาวขาวๆ นี่ วิตามินสูงเด้อสิบอกให้พี่น้องเอ๋ย ซอยเรื่องความดงความดัน แล้วก็ต้นมันยำบ่ขาดดอก เพราะว่ามันหยาบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันยำบ่ขาดอะดีแล้ว เพราะว่ามันสิเป็นใยอาหารเฮ็ดให้เราระบบมีระบบขับถ่ายเบิ่งดูสะออนนำข่อยบ่จ้า ฝากคลิปไว้ในเด้อจ้า สั้นๆบ่ยาวดอก จั่งใดก็ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์นะจ๊ะ สวัสดีจ้า
เอาผลงานมาให้ดูจ้ะ เฮ็ดส้มผักแซ่บคักแซ่บแน่แซ่บกะด้อกะเดี้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย